สวัสดีครับ ส่งงานติดตั้ง Turbo Timer ของ Portman นะครับ วันนี้ติดตั้งใน New Fortuner 2.4G ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ เมื่อถึงจุดหมายปลายทางก็กดดับรถได้เลยนะครับ ตัวเลขตัวนี้มันก็จะบวก หลังจากเราดับไปอีก มันเป็นอัตโนมัติก็จะบวกไปตามระยะเวลาที่เราขับขี่มานะครับ ตอนนี้เครื่องยนต์ยังติดอยู่นะครับ พอถึง0 นาทีมันก็ดับลงเรียบร้อยครับ รถจะไม่คลายล็อกนะครับจนกว่าจะปลดล็อกเอง เราสามารถตั้งสูงสุดอยู่ที่9 นาทีนะครับ ใช้ประโยชน์จากตรงนี้ในการดับรถแล้วก็ ล็อกรถไว้ได้นะครับ เปิดแอร์ก็เปิดทิ้งไว้ได้เลย อยู่ก็นี้ขับขึ้นมาขับขี่ต่อนะครับ ก็เข้ารถปกติเลยครับ กดที่ปุ่ม Engine Start Stop นี่นะครับ2ทีครับ ทีที่1ครับ จ่ายไฟ ACC ให้มันก่อน แล้วเราก็กดอีกทีนึงครับ ทีที่2หน้าจอเป็นปกติครับ ทำการแตะเบรกเท้ายกเลิกครับ timer จะเซต0 นาทีนะครับ แล้วเราก็ขับขี่ได้ต่อเลย เนี่ยถ้าไม่มีกุญแจเข้ามาเปิดระบบหรือไม่ได้กดปุ่มนี้ เพียงแตะเบรกนะครับ เครื่องยนต์ก็จะดับทันที ก็จะมีอีกโหมดหนึ่งเป็นโหมด manual ครับ ให้กดค้างครับ โหมดนี้จะจำเลขที่เราตั้งครับ ตั้งแต่0ถึง9นาที แต่หากจะกลับมาอัตโนมัติให้คำนวณตามการขับขี่ก็กดค้างครับ แค่นี้ครับผม เป็นอันจบการรีวิวนะครับ ก็สนใจติดต่อได้นะครับ 0877591159 นะครับ ช่างแม็กนะครับ สวัสดีครับ